จากเงามืดสู่แสงสว่าง ขอต้อนรับสู่การตื่นรู้ ไขจักรวาลกับบังบอน เปิดโลก เปิดจิต เปิดมิติซ่อนเร้น ไขความลับที่โลกไม่บอก
การเดินทางเหนือจิตสำนึก Journey Beyond Consciousness ความเงียบบางทีไม่ใช่แค่ไม่มีเสียง แต่มันคือช่องว่างที่ดึงวิญญาณให้หลุดออกไป หลังจากเสียงปืนนั้นทุกอย่างก็ดับ ไม่มืด ไม่สว่าง แค่ไม่มี แล้วบังก็เริ่มได้ยิน เสียงที่ไม่ใช่เสียง แต่บังได้ยิน เหมือนมีใครกระซิบข้างในหัว เป็นพันเสียง พูดพร้อมกัน กลับมาเดินต่อมันยังไม่จบ
พอได้ยิน มันก็เริ่มเห็นแสงที่ไม่ใช่แสง สีที่ไม่เคยมีอยู่บนโลกมนุษย์ มันไม่แสบตา แต่มันแทรกเข้าไปในจิต เหมือนเปิดไฟในวิญญาณ มีบางอย่างรออยู่ปลายอุโมงค์ มันไม่ได้พูด มันไม่ได้มอง แต่มันรู้ถึงการมาของบัง และมันส่งบางสิ่งเข้ามาในหัวบัง โดยไม่ขออนุญาต บังเห็นอดีตที่ไม่ใช่ของบัง เห็นสงครามที่ไม่เคยเกิดขึ้นบนโลก เห็นเผ่าพันธุ์ที่มนุษย์ไม่มีชื่อเรียก และบังรู้สึกว่าพวกเขาเคยเป็นเรา แล้วประตูก็เปิดออก บังไม่รู้ว่านี่คือสวรรค์หรือนรก ในระดับที่จิตมนุษย์รับไม่ไหว แต่มันสื่อสารกับบังด้วยภาพ ความรู้สึกและพลังงาน พวกเขาทำให้บังรู้ว่าความตายไม่ใช่จุดจบ แต่คือการคัดกรองว่าใครที่จะได้รู้ความจริง และใครจะกลับไปอยู่ในฝันอันหลอกหลอน ที่เรียกว่าโลก บังไม่ได้ตื่นเพราะรอดตาย แต่บังตื่นเพราะมันให้กลับมาพร้อมบางอย่าง พลัง ความเข้าใจ หรือคำสาป บังยังไม่แน่ใจ แต่สิ่งหนึ่งที่บังรู้แน่ๆ โลกใบนี้ไม่ใช่ของเรา